ไอ้ที่ว่าจะได้โหวตไม่ได้โหวตนะเรื่องหนึ่งของศาลท่านจะว่ายังไงแต่คุณชูวิทย์แกก็ไปต่อจริงเมื่อวานนี้เราก็ตัดบรรยากาศสดเข้ามาบางช่วงบางตอนตอนแรกที่ออกมาต้องบอกใช้คำว่าแถลงได้ไหมหรือใช้คำว่าแฉดี
ค่ะ หลายคนบอกว่านี่แฉเพราะเจ้าตัวก็บอกแฉเพื่อชาติ
ก็แฉเพื่อชาติเออหรือจะเป็นแถลงข่าวคุณชูวิทย์ฮะออกมาบอกบอกว่ามีการส่งนอมินีเป็นแม่บ้านกับรปภไปซื้อหุ้นไปถือหุ้นแล้วบอกโอ้โหเป็นพันล้านอ่ะกู้กันได้ยังไงเนี่ยนะครับคือคุณชูวิทย์ครับแฉเพื่อชาติตอนที่สอง แต่ตอนแรกแกบอกแกมีหลาย อี พี นะมีเป็นสิบเลยนี่แค่ตอนที่สองเองครับสัปดาห์ก่อนก็มีการแฉคุณเศรษฐาทวีสินไปแล้วนะฮะวันนี้มาก็มีเมื่อวานนี้ก็เปิดฉากเอาปี๊บเนี่ยคลุมหัวเนี่ยนายกดิจิตอลนะครับแล้วก็พาคุณวรัญชัยฮะมาด้วยคุณชูวิทย์บอกวันเกิดวันเกิดตอนหลังก็มีนักข่าวเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดเอาเค้กมาให้ด้วยเหมือนกันนะนะก็บอกวันเกิดจะขอทำภารกิจแฉเพื่อชาติปั่นที่ดินบวมเงินตัดตอนเป็นที่ดินหรูสร้างคอนโดกลางทองหล่อมูลค่าที่ดินมหาศาลคือแน่นอนพอคุณชูวิทย์ออกมาแฉมีโพสต์ต่อในฝั่งที่ถูกพาดพิงไปถึงอย่างคุณเศรษฐากับแสนสิริก็ออกมาโต้เหมือนกันนะแต่เอาจุดเริ่มต้นก่อนเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ว่ายังไงคุณชูวิทย์บอกว่ามีกระบวนการปั่นบวมเงินตัดตอน
ใช่
เริ่มต้นที่ที่ดินเก้าโฉนดตอนหลังเป็นคอนโดหรูแห่งหนึ่งครับส่วนอีกหนึ่งโฉนดเหลือเป็นที่ดินเปล่าในซอยทองหล่อและบอกที่ดินแปลงนี้เดิมเป็นของคุณหมอท่านหนึ่งแล้วแสนสิริก็ไปซื้อบริษัทลูกทุนจดทะเบียนร้อยล้านบาทเมื่อห้าเมษายนปีห้าห้ามีการจดจำนอง แอล เอช Bank สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ห้าแปดบริษัทลูกขายหุ้นบริษัทหนึ่งร้อยล้านบาทครับแล้วก็มีการตัดตอนให้นอมินีโดยมีคุณพินิจ อาชีพเป็นแม่บ้านถือหุ้นส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และบอกไปตรวจสอบไม่เจอข้อมูลการเสียภาษีที่บ้านเนี่ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ฮะอันนี้คนแรกอีกคนหนึ่งคือสมศักดิ์ถือหนึ่งหุ้นอาชีพรปภและบอกสมศักดิ์คนนี้เนี่ยมีชื่อเป็นกรรมการอีกห้าบริษัทหนึ่งในนั้นเป็นบริษัทรถรับส่งในโครงการของแสนสิริจากนั้นฮะก็ไปขอกู้เงินกับบริษัทอาณาวัฒน์พันล้านบาทเอาเงินไปปลดจำนอง สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทที่จดจำนองกับ แอล เอช Bank เนี่ยนะครับทำให้พินิจได้กำไรจากเงินกู้หลังปลดจำนองที่ดินแล้วก็ซื้อหุ้นจากเจ้าของเดิมอ่ะก็สี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์บอกอีกทุกคนเนี่ยกู้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภเพราะมีตัวอย่างแล้วใครเดินไปทองหล่อไม่ต้องมีเครดิตเลยที่พูดมีหลักฐานหมดพร้อมสู้ทุกชั้นศาลไม่ว่าจะศาลฎีกาก็ตามคือ <coughs> คือแปลว่าออกมาแฉก็รู้นะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนกลับแน่นอนก็บอกพร้อมหมดเลยนะฮะแล้วบอกทุกวันนี้ฉีดยาฆ่ามะเร็งเพื่อขอสู้ต่อ
ค่ะ อืม
วันนี้ที่ออกมาแฉคุณเศรษฐาเนื่องจากเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกแต่มีพฤติกรรมซ่อนเร้นอำพรางปิดบังไม่สามารถพอจะเป็นนายกได้ ทำให้กังวลใจว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะตั้งบริษัทดิจิทัลไว้รองรับไหมถ้าคุณถ้าคุณเศรษฐาไม่ยอมถอยเนี่ยพร้อมเดินหน้าแฉต่อฮะถ้ายังมีชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้
เนี่ยค่ะโหแฉดุเหมือนกันนะเมื่อวานนี้นะเจ้าตัวค่ะ
ฮะ
พอมีประเด็นบอกว่ามีนอมินีเกิดขึ้น ส่งแม่บ้าน ส่งรปภมาซื้อหุ้นแบบนี้ ล่าสุดเจ้าตัวยังโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะ
ฮะ
จั่วหัวมาเลยคุณผู้ชม โจรใส่สูทปล้นให้กู้ หนึ่งพัน ล้านผิดคน แล้วบอกความจริงเริ่มปรากฏค่ะเพียงแค่ไม่ถึงวันนางสาวพินิจแม่บ้านที่คุณชูวิทย์เอามาแสดงว่าเป็นนอมินีในบริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น ที่มีหุ้นถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ คู่กับนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นรปภ.ก็ออกมาแสดงตัวบอกเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องและก็มีการไปแจ้งความที่สภ.เชียงยืนจังหวัดมหาสารคามทั้งที่มีชื่อมีบัตรประชาชนได้รับเงินกู้จากบริษัทลูกของแสนสิริแล้วเป็นเงินสูงถึง หนึ่งพัน ล้านนะคะ คุณชูวิทย์บอกว่านี่แสดงให้เห็นว่านางสาวพินิจถูกสวมบัตรประชาชนเพื่อจะไปกู้เงินไงเพราะในวันที่รับเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านมีการดำเนินการโดยนายสมศักดิ์ซึ่งก็เป็นกรรมการคู่กัน ปรากฏว่านายสมศักดิ์รปภ.เนี่ยเป็นคนเซ็นชื่อนะคะเป็นคนเซ็นชื่อทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินด้วยตัวเองและคุณชูวิทย์ยังบอกยังไม่รู้ว่าตัวปลอมอีกหรือเปล่า งานนี้เนี่ยแสนสิริซึ่งก็เป็นบริษัทใหญ่มหาชนรวมไปถึงบริษัทลูกซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายการซื้อขายที่ดินเป็นจำนวนเยอะๆคำถามก็คือไม่ได้มีการตรวจสอบหรือแกล้งไม่ได้มีการตรวจสอบหรือเปล่า เพราะเป็นคนนำเช็คเงินกู้จำนวนถึง หนึ่งพัน ล้านไปให้กับใครแล้วเข้าบัญชีใคร เงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยคุณชูวิทย์บอกไม่ใช่น้อยนะจะอ้างบอกไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นไม่ได้จะตะแบงยังไงความจริงก็จะปรากฏ ในเมื่อเจ้าของบริษัทออกมาบอกว่าไม่ใช่ตัวเองแล้วยืนยันไม่รู้เรื่องคำถามคือแบบนี้เขาเรียกมืออาชีพหรือเปล่า ที่สำคัญจับตาให้ดีคุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมงให้หลังจากนี้นะคะคุณชูวิทย์บอกว่าเวลาบ่ายโมงค่ะจะไปฟ้องคุณเศรษฐาทวีสินในข้อหาฟ้องเท็จจะไปฟ้องตรงที่ศาลอาญารัชดาด้วยนะคะในฐานะประชาชนซึ่งก็ถือหุ้นแสนสิริอยู่เหมือนกันจำนวน สองหมื่น หุ้นเสียหายจากการกระทำของแสนสิริค่ะ แล้วเจ้าตัวคุณชูวิทย์บอกว่าไปแจ้งความที่รองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก สิบโมงเช้านะคะวันพฤหัสนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย นี่เป็นนิติกรรมอำพรางอย่างสมบูรณ์แบบค่ะคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะ คือมีการสวมบัตรและก็ไปซื้อบริษัทรับโอนหุ้นกู้นะคะรับโอนหุ้นเนี่ยกู้เงินมา หนึ่งพัน ล้านรับเช็คเงินกู้จ่ายคืนให้ธนาคารนำเงินกู้ที่เหลือไปขายที่ดินใจกลางทองหล่อและก็มีการโอนหุ้นตัดตอนให้อีกคนหลังจากนั้นก็ไม่ส่งงบติดต่อกันมาถึงห้าปีจนกลายเป็นบริษัทร้างในที่สุด แล้วผู้เป็นเจ้าของบริษัทมีหุ้นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ไปทำนิติกรรมกับบริษัทแสนสิริบ้านเนี่ยอยู่มหาสารคามแล้วบอกไม่รู้เรื่องนี้เลย ทีนี้คุณชูวิทย์บอกว่าที่นี่เองเนี่ยก็ไม่ใช่ที่ดินแปลงแรกที่มันเกิดกระบวนการปั่นค่าที่บวมเงินมัดจำตัดตอนบริษัทค่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแฉอีกหลายแปลงที่เกิดขึ้น ใจกลางสุขุมวิทนะคะ แต่ละแปลงเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยใช้รูปแบบเหมือนเหมือนกัน คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนำเสนอในโอกาสต่อไป ก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกด้วยนะคะ แล้วถึงขั้นบอกว่าถ้าตัวคุณชูวิทย์เองเป็นบริษัทแสนสิริคงจะกลุ้มใจแล้วค่ะ เพราะว่าคู่สัญญาหรือคนที่ถูกอ้างชื่อเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น บอกไม่รู้เรื่อง แล้วตอนนี้ก็ไปแจ้งความเรียบร้อย ถ้าแสนสิริไม่ไปแจ้งความบ้าง ว่าตัวเองเนี่ยให้เงินกู้พันล้านผิดคน อันเนี้ยอันเนี้ยผิดปกติมาก งานนี้บอกเลยนะคะ คุณชูวิทย์บอกถ้าผมไม่แฉเนี่ยก็คงแกล้งโง่ไปอีกนาน นี่แหละเป็นกระบวนการอาชญากรรมเศรษฐกิจของแท้ค่ะ
ฮะ
โอ้แฉออกมาเป็นฉากๆฉากๆที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ครับ คือคุณชูวิทย์ออกมาแฉ ทางคุณเศรษฐากับแสนสิริก็ออกมาโต้เหมือนกันนะครับ
ใช่
อย่างแสนสิริเองมีการออกแถลงการเลยครับยืนยันบอกว่าการซื้อที่ดินทองหล่อถูกต้องการสรรหาจัดซื้อที่ดินของแสนสิริถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนบริษัทมีแนวทางการพิจารณาการจัดซื้อที่ดินอย่างชัดเจนผ่านการประเมินความเสี่ยงหลากหลายมิติแล้วก็บอกว่าก่อนการอนุมัติจัดซื้อที่ดินเนี่ยนะครับแต่ละแปลงก็จะมีการมีทีมสรรหาที่ดินที่มีความเชี่ยวชาญทำการตรวจสอบข้อมูลขั้นต้นและก็ข้อมูลรายละเอียดของที่ดินที่ได้รับการเสนอขายมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการอย่างละเอียดทั้งในเชิงมหภาคการขยายตัวของเมืองประชากรโครงสร้างพื้นฐานของประเทศรวมถึงดูเรื่องของราคากลไกตลาดด้วยทำเลที่ตั้งของที่ดินการสำรวจตลาดคู่แข่งเงินลงทุนกำไรที่คาดจะว่าจะได้รับอย่างละเอียดเลยทำให้บริษัทมีกำไรสุทธิอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะคือตอนแรกเขาก็มีการถามว่าถ้าเกิดจะบอกว่าซื้อตามคุณชูวิทย์ว่าจริง
ค่ะ อืม
คือราคานั้นแถวทองหล่อมันซื้อได้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
เออ
อืม
ฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นกันอ่ะก็มีคนออกมาโต้ออกมาบอกว่าเอ๊ะที่คุณชูวิทย์พูดข้อมูลของคุณชูวิทย์ก็มีแต่มันได้ด้วยเหรอราคานั้นนะฮะ
ราคา เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเราเห็นมุมของแสนสิริออกมาแถลงการยืนยันแบบนี้ ไปฟังมุมของคุณเศรษฐาทวีสินบ้างนะคะ เจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะ บอกหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงเกี่ยวกับการซื้อที่ดินแปลงสุขุมวิท ห้าสิบห้า ปัจจุบันก็คือโครงการคุณบายู และทางแสนสิริก็ออกแถลงการข้อเท็จจริงนะคะ ตัวผมเองเศรษฐาทวีสินเนี่ยอดีตเคยบริหารแสนสิริมานานมากกว่า สามสิบ ปีค่ะ บริษัทผ่านวิกฤตมาหลายครั้ง โดยที่ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง จนเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์แนวหน้าของประเทศ คือเติบโตจนมีทรัพย์สินรวมเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท และก็มีกำไรมากกว่า สี่พัน ล้านในปีที่ผ่านมา ได้รับการยอมรับ ได้รับการเชื่อถือจากทั้งลูกค้าผู้ถือหุ้นสังคมทั่วไป นี่น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่ง ว่าแสนสิรินั้นถูกบริหารอย่างมีธรรมาภิบาล การตรวจสอบจากทุกฝ่ายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ พร้อมให้ตรวจสอบ แต่การตรวจสอบจะต้องสร้างสรรค์ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและไม่บิดเบือน หรือนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จค่ะ ในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารบริษัท ที่ดินแปลงสารสิน ซื้อมาตามราคาตลาดที่เหมาะสม ส่วนที่ดินแปลงทองหล่อซื้อมาในราคาตารางวาละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทซึ่งถือเป็นราคาตามตลาดปกติในขณะนั้น การกระทำอะไรที่มันบิดเบือนไม่เป็นความจริงฝ่ายกฎหมายเนี่ยจะมีการรวบรวมข้อมูลนะคะรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงและก็จะไปต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดอย่างแน่นอน คุณเศรษฐาถึงขั้นบอกด้วยค่ะการที่ฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองเข้ามาตรวจสอบเป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็พึงกระทำแต่การที่บุคคลหนึ่งปลุกปั่นตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองโดยมีเป้าหมายบางประการอันนี้แหละถือเป็นเรื่องไม่ถูกต้องค่ะ
ฮะ <coughs> คือคือเรื่องนี้นี่ยาวเลยนะแล้วหลายคนโอ้คุณชูวิทย์นี่บางคนก็บอกถูกที่ถูกเวลาเลย
ค่ะ
ออกมาแฉแบบนี้บางคนบอกเอ๊ะออกมาแฉแบบนี้ต้องการให้ไปเข้าทางใครหรือเปล่าเออมันจะเป็นการเมืองไหมโอ้นี่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าทำธุรกิจอย่างไรแล้วนะมันไปถึงการเมืองเลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ทีนี้เรื่องของคุณชูวิทย์จะยังไงบ้างเพราะว่าก็มีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาด้วยทนายความคุณเศรษฐาทวีสินครับคุณวิญญัติชาติมนตรีนะครับก็บอกว่ากรณีที่คุณเศรษฐาโพสต์ข้อความว่าคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับออกไปแถลงข่าวเรื่องการซื้อขายที่ดินสุขุมวิทห้าสิบห้ามีการกระทำใดๆที่บิดเบือนไม่เป็นความจริงจะให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดคือบอกตอนนี้นอกจากคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับที่ยื่นฟ้องเมื่อเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้ยังไม่ได้รับมอบอำนาจนะครับให้มีการมายื่นฟ้องอีกส่วนตัวของคุณวิญญัติเองบอกว่ามีข่าวคุณชูวิทย์จะยื่นฟ้องกลับด้วยข้อหาฟ้องเท็จก็บอกเรื่องนี้เข้าใจเลยเข้าใจคุณชูวิทย์เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแต่ประเด็นการฟ้องกลับเนี่ยคือเจ้าตัวบอกก็มีหน้าที่แก้ตัวมีหน้าที่สู้คดีแต่ยืนยันว่าสิ่งที่แถลงวันนั้นเป็นข้อเท็จจริงทำในฐานะทนายความโดยวิชาชีพมีกรอบการแถลงที่ทำในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจให้ตอบโต้ประเด็นคุณชูวิทย์ด้วยความจริงนะมีการตอบโต้กลับเท่านั้นไม่ได้มีประเด็นอื่นการจะฟ้องเป็นเท็จได้ก็คือการที่นำเรื่องไม่จริงไปฟ้อง
อืม
แต่เรื่องนี้เอาเรื่องที่คุณชูวิทย์แถลงข่าวจนคุณเศรษฐารับความเสียหายไปฟ้องจะเท็จหรือไม่อย่างไรยินดีไปพิสูจน์ในศาลส่วนตัวไม่โกรธคุณชูวิทย์ด้วยเข้าใจดีว่าเป็นการใช้สิทธิ์แต่ย้ำนะบอกว่าที่ทำไปก็เป็นไปตามวิชาชีพอยู่ในกรอบที่มีการพาดพิงมาถึงลูกความก็ต้องแถลงข้อเท็จจริงให้สังคมได้ทราบโอ้เนี่ยนะไปไปมามานะ
เนี่ยค่ะ ขยายความเข้าไปอีกนะแล้วล่าสุดคุณผู้ชมพอมีประเด็นเรื่องของนอมินีใช่ไหมคะมีแม่บ้านมีรปภเข้ามาเกี่ยวข้องนักข่าวเราลงพื้นที่เลยค่ะลงพื้นที่ไปที่มหาสารคามนะคะไปที่บ้านของนายนิเวศคำยศอยู่ที่บ้านเลขที่สองศูนย์ห้าตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนนะคะคือพบว่าบ้านหลังนี้ที่ปรากฏในข่าวไม่มีคนอยู่ในบ้านนะเห็นบอกตอนไปถึงเนี่ยมีรถประมาณสามคันจอดอยู่ค่ะและก็มีแพ็คน้ำดื่มที่เตรียมไว้ขายจากการสอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าบ้านหลังนี้ที่เป็นข่าวมีกันทั้งหมดหกคนค่ะมีนางน้อยอายุห้าสิบหกปีมีนายนิเวศคำยศหรือว่านายเชียงอายุหกสิบปี มีลูกอีกสองคน หลานชายอีกสองคนขออภัยหลานเฉยๆอีกสองคนนะไม่รู้ผู้หญิงผู้ชาย ชาวบ้านเนี่ยไม่เคยรู้ข่าวมาก่อนเลย จนกระทั่งวันนี้แหละนักข่าวเข้ามาในพื้นที่ จึงทราบว่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น ส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าเพื่อนบ้านจะไปเป็นตามข่าวที่ปรากฏนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคนในบ้านอยู่บ้านกันตลอด ช่วงเช้าก็ยังเห็นอยู่บ้านตามปกติ บางวันก็จะออกไปไร่ออกไปนาบ้าง แล้วก็มีธุรกิจขายน้ำดื่ม มีเพียงลูกสาวที่เคยไปทำงานที่กรุงเทพเมื่อประมาณห้าปีก่อน แต่ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านทำธุรกิจน้ำดื่มกันแล้ว ส่วนสามีของนางสาวพินิจเนี่ยนะคะ ที่บอกเป็นแม่บ้านเนี่ยนะคะ คือตามรายงานบอกว่าข่าวที่ปรากฏก็บอกรู้สึกงงเหมือนกันค่ะ งงเป็นอย่างมากกับข่าวนี้ เพราะว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยมีการระบุว่ามีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเงินไม่ใช่น้อยนะ
ฮะ
หนึ่งพัน ล้านที่ว่าไปกู้มา สามีคุณพินิจที่เป็นแม่บ้านบอกไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า วันก็มีคนมาถ่ายรูปบ้าน อีกวันก็มีคนขี่รถปาเจโร่เข้ามา แต่ก็ไม่ยอมลงมาจากรถ รูปที่คุณชูวิทย์เอาไปเผยแพร่เนี่ยก็เป็นภาพใหม่ๆ เพราะเพิ่งจะมีการปรับปรุงบ้านไปได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ด้วยซ้ำ ที่ผ่านมาก็เอะใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ จนกระทั่งมาเป็นข่าว เพื่อนๆส่งให้ดูกันเยอะเลยนะคะ รู้สึกตกใจมาก นอนไม่หลับ เมียก็ท้องเจ็ดเดือนใกล้คลอด รู้สึกงง ชื่อของแฟนเนี่ยไปโผล่อยู่ในข่าวได้ยังไง แล้วเป็นข่าวดังขนาดนี้คุณผู้ชมคะ กระทั่งมาทราบภายหลังบอกมีคนที่มาถ่ายรูปเอาไปสืบรอบๆหมู่บ้าน โดยมีการสอบถามว่าบ้านเนี่ยทำอาชีพอะไร ก่อนที่จะเข้ามาที่บ้าน คือเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ ข่าวที่ออกไปเนี่ยกระทบมาก ส่งผลเสียเยอะมาก แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าถ้าหากมีเงินที่บ้านจริงๆเนี่ยเงินพันล้านนะคิดดูแล้วกัน คงจะไม่ได้อยู่บ้านแบบนี้ บอกตรงๆก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว ส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไป สามีคุณพินิจบอกเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงค่ะ
ฮะ
งงไปหมดแล้วตอนนี้มีข่าวบอกที่บ้านมีเงินตั้งพันล้านค่ะ
คือ <coughs> เป็นเราเราก็งงอะนะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ๆมีชื่อแบบนี้คือถ้ามีแล้วได้ใช้ตังค์ก็โอเคอะแต่นี่เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันไปฮะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยืนยันว่าเขาก็ทำถูกต้องทุกขั้นตอนคุณชูวิทย์ก็บอกว่าก็มีหลักฐานมีข้อมูลเหมือนกันอ่ะเรื่องนี้
ค่ะ
อีกยาวแล้วนี่อย่างที่บอกไปว่านี่คือเพิ่งสอง episode เองนะ
อืม
แล้วคุณชูวิทย์บอกมีเป็นสิบอะมุดหลายคนอยากจะรู้เลยว่าแล้ว episode ต่อๆไปมันจะไปกันไกลขนาดไหนฮะ
ค่ะ